สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมอ่านะครับ วันนี้เราจะมาเปิดแชทอืมแชทลับหรือเปล่านะครับ ไม่ลับนะครับผมอ่านะครับ ถือว่าเป็นมาแจ้งข่าวสำหรับแม่ๆของน้องวินเนอร์นะครับอ่าแม่ๆของน้องวินเนอร์นะครับอ่าในคลิปนี้ อาจจะพูดอ่าภาษากลางบ้างนะครับ บอกภาษาลาวนำแน่เด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี น้องวินเนอร์นะครับกับ เอฟ ซี แสงทองฟินแลนด์นะครับกับหลายภาคนะครับผมมาจากทุกที่เลยนะครับอ้าวเอาเป็นว่า เราได้แชทคุยกันนะฮะนี่เป็นแชทลับของเรา ระหว่างเด่นชัย วงศ์สามารถนะครับกับน้องวินเนอร์นะครับผม เป็นเรื่องที่ทุกๆครั้งเลยนะที่ผมไลฟ์สดหรือว่าลงคลิปอ่าเกี่ยวกับกลอนลำแต่งเพลงบ้างนะครับ ที่ผ่านมาแม่ๆของอ่าพี่ๆแม่ๆของน้องวินเนอร์ก็จะถามว่าของน้องวินเนอร์ได้หรือยังนะครับผมตอนนี้ก็คือโอเคนะครับ น้องได้ส่งแชทเข้ามานะครับผมเพราะว่าสัปดาห์ก่อนผมเป็นคนบอกให้น้องว่าอ่าว่างๆอ่าน้องวินเนอร์ช่วยส่งข้อมูลมาให้หน่อยนะครับว่าต้องการจะใส่อะไรลงไปนะครับผมในกลอนล่ำนะครับในเนื้อเพลงอ่าตอนนี้น้องก็เลยทักมานะครับทักมาแล้วบอกว่า สวัสดีครับอ้ายอ่าอยากใส่เรื่องราวว่าเริ่มเป็นหมอลำจากศูนย์เริ่มจากศูนย์ อีกทั้งตอนนี้เริ่มอายุมากขึ้น ยี่สิบสี่ ปี เห็นคำนี้แล้วรู้สึกแบบว่าอายุมากขึ้นเหรอ ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยอายุมากขึ้น คือเรามองว่าน้องยังอนาคตนะครับเหลืออีกไกลยังโอ้ย ยี่สิบสี่ ปีจะสิว่าหลายเถอะมันก็เลยแบบว่าสะท้อนนะ ยี่สิบสี่ น้องบอกว่าอายุเริ่มมากขึ้นแล้ว ยี่สิบสี่ ปีอืมสะท้อนเลยนะครับผมแต่ก็จะพยายามให้ดีที่สุดอ่าน้องพิมพ์มาแบบนี้นะครับบรรทัดแรกต่อมาบอกว่าเริ่มเข้าวงการบอสแพรวชวนมาลองไลฟ์สดร้องเพลงที่สำนักงานนะครับมาลองไลฟ์สดที่สำนักงานแล้วก็บอกว่า ผมอยากเอ่ยถึงบุคคลท่านใดบ้าง ผมอยากเอ่ยขอบคุณผู้ใดแน่นะครับผมอยากเอ่ยขอบคุณบอสแพรวบอสบิ๊ก เอ่ยขอบคุณแม่ยุ้ยเอ่ยอ่าเอ่ยขอบคุณแม่ปอ ขอบคุณ เอฟ ซี แม่ๆทุกคนนะครับผมน้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ นี่นะฮะ ก็เลยไปคุยกันเมื่อวานนี่ไปงานที่วังสามหมอเอ้ยไปงานที่ศรีถาดอุดรครับพี่น้องก็เลยถามคุยกันกับน้องว่า อ่ามันมันมีอะไรอีกมากกว่านี้ไหมนะครับในการอยากใส่เรื่องเล่าตรงนั้นลงไปน้องเลยบอกว่าแล้วแต่พี่เด่นจะพิจารณานะครับ คือมันก็เป็น อ่าเพื่อนก็บอกว่าประมาณนี้เด้อครับอ้ายนะครับผมก็บอกว่าอ้ายสิพยายามทำดีที่สุด ตอนนี้ความกดดันมามาอยู่ที่พี่เด่นแล้วนะครับตอนนี้ นะครับว่าจะทำยังไงนะฮะ แล้วก็ อ่าได้คุยกันต่อนิดนึงขอบคุณล่วงหน้ามีการขอบคุณล่วงหน้านะคือแบบว่าเฮ้ย หูว่าอ้ายสิเฮ็ดหน้าที่ตรงนี้ให้น้องก็ฝากความหวังไว้ที่ที่พี่ชายนะครับ เราก็อืม บางทีการแต่งเพลงมันมันก็ feel สำคัญนะครับผมนะน้องบอกว่าขอบคุณล่วงหน้าแล้วก็บอกพยายามจะทำให้ดีที่สุดฮักอ้ายเด้อขอบคุณและอ่าเป็นบุญของผมหลายครับอ้ายด้วยความน่ารักของเขาด้วยความมีอ่าสัมมาคารวะของเด็กคนนี้นะครับเขาก็จะอ่าทุกครั้งนะครับบ่ว่าสิเป็นการพูดคุยหรือว่าการพบหน้าเจอหน้าน้องๆทุกคนนั่นแหละครับอยู่นั่นก็ก็คือทุกคนน่ารักนะครับผมระบาดนี้ความความหมายที่ว่านะครับที่อยากให้พี่น้องติดตามก็คือในเมื่อน้องให้โจทย์มาอย่างนี้นะครับคนที่ได้รับโจทย์เนี่ยเราจะต้องทำยังไงครับทำให้บทความที่น้องเขียนมาสั้นๆนี้นะครับสรุปใส่ลงไปในกลอนลำกลอนหนึ่งนะครับในเนื้อเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยบางทีมันก็จำกัดเด้กลอนลำกลอนหนึ่งใช้เวลาไม่เกินสามนาทีถึงสี่นาทีแต่ว่าเราต้องใส่อะไรลงไปเล่าเรื่องให้ตามโจทย์ที่น้องให้มาแต่ว่าต้องเป็นทำนองต้องเป็นทำนองต้องเป็นอ่าเป็นเนื้อออกมาเป็นเมโลดี้ออกมา จังหวะนี่สิเป็นจังหวะอีหยังจั่งซี้นะครับ ตอนตอนอ่าตอนแรกบอสแพ้วบอกว่าอยากให้เป็นเป็นเพลงแหล่เป็นลำแหล่นะครับ แต่ว่าขึ้นชื่อว่าลำแหล่มันก็มันเป็นมันเป็นทำนองที่คำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแล้วก็อาจจะถ้าเป็นแนวเล่าเรื่องหรือว่าแนวแนวออกเล่าเรื่อง หรือว่าถ้าเป็นแนวลักษณะที่ต้องสร้างเนื้อหาตามความเข้าใจนี่บางทีเพลงเพลงแหล่อาจจะฟังบ่ค่อยรู้เรื่องนะครับ มันจะเร็วเนื้อมันหลายนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอ่าเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเป็นการเล่าเรื่องถึงที่ไปที่มานะครับผม ผมก็จะเปรียบเทียบคือจั่งอ่าเพลงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ก็จะบอกว่าก่อนถึงวันนี้วันที่มีแฟนเคียงข้างน้ำตาไหลหยดเป็นทาง โดดเดี่ยวอ้างว้างที่เมืองฟินแลนด์ คือมันต้องเป็นมันก็ต้องเริ่มจากบางทีก็ต้องช้าก่อน เพื่อที่จะขยายความ แล้วก็เรียบเรียงที่ไปที่มานะครับ จนมาถึงกราบลาย่าจันทร์ก่อนที่จะไปฟินแลนด์กราบลา แล้วก็ไปอยู่โน่นสู้ชีวิตจนมาเป็นเน็ตไอดอลมันก็จะเรียงมาเรื่อยๆ จนมาถึงวันที่มีวงแสงทองฟินแลนด์วันที่มีแพรวพราวมีนาริตะ มี เอฟ ซี มากมายนะครับผมของน้องนี่จริงๆ ของน้องวินเนอร์เป็นโจทย์ยากนะ อย่าอย่าว่าไม่ยากนะครับผมมันเป็นโจทย์ที่ยากเด้เพราะว่าของน้องเนี่ย ของน้องวินเนอร์นี่คือน้องเป็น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 คนที่ครอบครัวโอเคอบอุ่น แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ขาดไม่ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ หรือว่าเส้นทางการเดินของน้องก็อาจจะมีเส้นทางของน้องนะครับ แต่ว่าก็เป็นโจทย์ยากสำหรับเรา เพราะว่าเราได้ใส่ทำนองของน้องน้ำตาลไปใส่ทำนองของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไป ของน้องวินเนอร์ต้องเป็นทำนองไหน ต้องเป็นลักษณะกลแบบไหนอย่างประมาณนี้นะครับ ก็ต้องมาจับคีย์ด้วยนะครับว่ามันจะแบบผมต้องเบิ่งจากลักษณะน้องนำเบิ่งจากลักษณะน้องนำก็ต้องมาติดตามกันนะครับผมว่าที่น้องให้โจทย์มาเนี่ยเด่นชัยจะทำให้ออกมาเป็นเพลงได้หรือเปล่านะครับผมเฮ็ดออกมาเป็นเป็นกลอนลำได้บ่โดยสมบูรณ์ไหมกลอนลำที่จะแต่งให้น้องวินเนอร์นี่จะจะด้อยกว่าของน้ำตาลกับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไหมนะครับ ต้องมาซอยกันเบิงพี่น้องครับ ต้องให้กำลังใจเด่นชัยอย่างคักเลย นะครับผมก็ฝากถึง เอฟ ซี นะครับแม่ๆของน้องวินเนอร์นะครับลูกชายจะได้กลอนลำไปลำแล้วนะครับแต่ว่าคนคนที่จะแต่งนี่ก็หนักใจอยู่นะครับว่าจะทำยังไงดีนะครับให้น้องอยากให้น้องเนี่ยกลอนลำม่วนๆไปลำนั่นแหละครับอยากให้น้องเนี่ยกลอนลำม่วนๆไปลำเพราะว่าน้องมันจะเกิดการพัฒนาขึ้นมาหลายไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นการลำยิ่งตอนนี้ได้ออกงานแสดงสดหน้าเวทีบนเวทีสดๆมีคนดูเป็นหลายพันคนนะครับน้องกล้าแสดงออกตรงนั้นปุ๊บที่จริงไลฟ์สดคนก็ดูเป็นหมื่นหลักหมื่นแต่ว่านี่หน้าเวทีมันอ่านะครับน้องกับพัฒนาขึ้นมานะครับฝีไม้ลายมือหรือว่าการใส่เสียงการร้องเพลงน้องก็เก่งนะครับก็ไม่ค่อยต้องห่วงเท่าไหร่นะครับผมก็เลยว่าความกดดันมันจะมาตกอยู่ที่คนแต่งนี่เฮ้ยคิดคิดหนักอยู่ครับผมอ่ะก็จะลองดูนะครับยังไงก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องวินเนอร์นะครับช่วยให้กำลังใจพี่เด่นด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่งม่วนบ่ม่วนก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องครับมันกับผมก็บ่เป็นนักแต่งอาชีพอหย่างดอกนะครับผมก็เป็นนักร้องคนหนึ่งผมก็เป็นหมอลำคนหนึ่งที่อืมบางทีก็สามารถที่จะสื่อสารตรงนี้นะครับนอกจากการร้องเพลงก็อาจจะมีเสริมมานิดๆก็คือการแต่งเพลงเขียนเพลงอะไรอย่างนี้นะครับก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นะครับผมมาคอยดูว่าตามโจทย์ที่น้องให้มาเนื้อเพลงจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับผมคอยชมนะครับสวัสดีครับ